ธรรมะสวัสดีนักเรียนในระดับชั้นป .5 ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูปูในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็น part ที่สามแล้วเนาะเป็น part สุดท้ายในเรื่องของเออการเขียนร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ การอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับทศนิยมนะคะที่มีความสัมพันธ์กับร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะสองวันที่แล้วนะคะเมื่อวานเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเศษส่วนกับร้อยละนะคะทั้งเศษส่วนทั้งทศนิยมแล้วก็ร้อยละเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลักการของเขาค่ะว่ายังไงเนาะทศนิยมกับร้อยละนะคะเมื่อไหร่ที่เราจะเขียนทศนิยมในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตำแหน่งทศนิยมของเราเนี่ยต้องเป็นทศนิยมสองตามแหน่งนะคะสองตำแหน่งยังไงอย่างนี้ค่ะนักเรียน ศูนย์จุดสองห้า อย่างเงี้ย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สาม อย่างเงี้ยนี่คือทศนิยมสองตามแหน่งใช่ไหมคะนับตัวหลังจุดทศนิยมนะคะเมื่อไหร่ที่มันอยู่ในรูปของทศนิยมสองตำแหน่งแล้วเราก็สามารถเขียนในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะหรือทศนิยมสองตำแหน่งเนี่ยถ้าเขียนย้อนกลับไปเป็นเศษส่วนมันก็จะเป็นอะไรคะ มันก็จะมีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมคะอย่างเช่น ศูนย์จุด เจ็ดศูนย์ ก็จะเท่ากับเศษเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมเรียน ศูนย์จุดสองห้า ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็เท่ากับเศษสามส่วนหนึ่งร้อย นะนักเรียนมันมีความสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะโอเค อ่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะเอาทศนิยมเนี่ยไปเปลี่ยนให้เป็นร้อยละนะคะนักเรียนหยิบหนังสือมาทำไปพร้อมครูปูเลยนะคะเปิดไปหน้ายี่สิบแปดเนาะเฉลยในคลิปแล้วก็ทำไว้เลยนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมมาเนี่ยวันที่เรามาโรงเรียนได้เนี่ยก็จะทยอยตรวจให้เป็น แต่ละหน้านะคะอ่ะเขาบอกว่าให้เราเขียนทศนิยมในรูปของร้อยละและก็เปอร์เซ็นต์นะคะจริงๆมันต้องเป็นหน้า ยี่สิบแปดนะเรียน คุณลืมลบออกเนาะอ่ะข้อแรกเขาบอกว่า ให้เราเขียน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะมันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งยังเป็นแล้วค่ะเห็นไหมเนี่ยแสดงว่าเราสามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลยก็คือเป็น เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยก่อนนะคะเปลี่ยนให้มันเป็นเศษส่วนก่อนนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเศษหนึ่งส่วนร้อยก็คือร้อยละหนึ่งหรือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะนักเรียน easy มาก หรือเราจะเขียนตรงนี้เนี่ยนะถ้าเขียนเอาเดิมมันจะเป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ร้อยเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มันมีความสัมพันธ์กันหมดเลยเห็นไหมแล้วเรียนก็สรุปดังนั้นร้อยละหนึ่งหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตอบเนาะไม่ยากต่อไปข้อสอง ข้อสอง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถ้าเราเขียนในรูปของเศษส่วนมันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งสองตำแหน่งก็คือส่วนร้อยใช่ไหมคะคือเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะเขียนแสดงวิธีทำก็ มันมีแพทเทิร์นให้เขียนนะเราก็ทำตามค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่ากับเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับร้อยละสิบห้าหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือ เราก็เขียนสรุปดังนั้นค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่ากับร้อยละสิบห้าแล้วเรียนก็ตอบแค่นั้นเองเนาะต่อไปเป็นข้อข้อสามนะคะข้อสามเป็น ศูนย์จุดสามหก นะก็จะได้เป็นเศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะก็จะเท่ากับร้อยละสามสิบหกหรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเรียนก็สรุปดังนั้นแล้วก็ตอบทำไปพร้อมกันเลยนะคะในหน้ายี่สิบแปดต่อไป หน้ายี่สิบเก้าจริงๆเนี่ยคุณลืมตัดออกอ่ะในหน้ายี่สิบเก้านะคะข้อสี่ ศูนย์จุดสี่นะคะ ศูนย์จุดสี่ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราต้องทำให้เป็นสองตำแหน่งก็จะได้เป็นอะไรคะ ศูนย์ จุด เอ่อ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะคะเราก็เติมศูนย์ล่องหนให้หลังเลขสี่เข้าไปเลยนี่นักเรียน อย่างนี้มันก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่ เท่ากับเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อย นะคะอ่าทำไมถึงเติมศูนย์เข้าไป ทั้งตัวเศษและตัวส่วนถ้าเราคิดเหมือน เหมือนเรียนสูตร มันก็จะคูณด้วยอะไรเรียนคูณด้วยเศษสิบส่วนสิบใช่ไหมคะเท่ากับเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยเพราะว่าตัวส่วนของเราเนี่ยมันเป็นส่วนสิบมันยังไม่เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมคะเราก็เลยหาตัวคูณเข้ามาแต่เราสามารถเพิ่มศูนย์ทั้งตัวข้างบนตัวเศษแล้วก็ตัวข้างล่างให้มันเป็นหนึ่งร้อยถ้าข้างล่างเพิ่มไปหนึ่งตัวข้างบนก็ต้องเพิ่มหนึ่งตัวนะคะหลังเลขตัวนั้นก็จะได้เป็นร้อยละสี่สิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือถ้าโจทย์เป็น ศูนย์จุดห้า มันก็จะเท่ากับ เศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมเรียนเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้ว นักเรียนก็ตอบสรุปดังนั้นก่อนแล้วเรียนก็ตอบนะคะแค่นั้นเองต่อไป ข้อห้า ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็จะได้เป็นเศษเก้าส่วนหนึ่งร้อยนะคะหรือร้อยละเก้าหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เขียนดังนั้นแล้วก็ตอบค่ะแค่นั้นเองต่อไปข้อ ข้อหกนะคะนักเรียน การอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายแล้วนะในบทนี้เนี่ยคือส่วนที่ง่ายที่สุดแล้วในตรงนี้เนาะต่อไป ศูนย์จุดเก้า อ่ะเราก็หลักการดูง่ายๆเราก็ต้องทำให้เป็นสองตำแหน่งเรียนอาจจะเพิ่มศูนย์เข้าไปหลังเลขเก้าก็ได้มันก็จะได้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้เป็นเศษเก้าสิบส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ หรือ ศูนย์จุดเก้า เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบเพิ่มศูนย์ล่องหนให้ตัวเศษหนึ่งตัวตัวส่วนหนึ่งตัวเพื่อให้เป็นหนึ่งร้อยนะคะนะโอเคเท่ากับร้อยละเก้าสิบหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียนก็สรุปดังนั้นแล้วก็ตอบแค่นั้นเองนะคะอ่ะ หมดแล้วนะคะในหน้า ใน แบบฝึกหัดข้อหนึ่งใหญ่เนาะต่อไปเป็นการเขียนทศเอ่อเป็นการเขียนร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะเรียนตรงนี้ไม่ถูกนะคำสั่งอ่ะอยู่ในหน้าสามสิบเขาบอกว่าเขียนร้อยละและเปอร์เซ็นต์ย้อนกลับมาเป็นทศนิยมนะเรียนง่ายมากยกตัวอย่างเช่น ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขียนในรูปทศนิยมนะนักเรียนก็แปลงเป็นร้อยละก่อนหนึ่งเปอร์อ่ะ นักเรียนก็แปลงเป็นเศษส่วนก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับส่วนหนึ่งร้อยคือสองตำแหน่งค่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วอ่ะดูข้อแรกข้อแรกของเราเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยทั้ง ทศนิยมนะคะแปลงเป็นร้อยละเราต้องทำเป็นเศษส่วนก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ทั้งเปอร์เซ็นต์แปลงเป็นทศนิยมเราก็ต้องทำเป็นเศษส่วนก่อนนะคะก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะแล้วก็สรุปดังนั้นแล้วเรียนก็ตอบแค่นั้นเองนะคะต่อไป ชึบนะข้อ ตรงนี้ตัดออกนะ ต่อไปข้อสอง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็นเศษยี่สิบสามส่วนหนึ่งร้อยค่ะเท่ากับ ศูนย์จุดสองสาม ใช่ไหมคะหรือ เอ่อแล้วเรียนก็สรุปดังนั้นแล้วเรียนก็ตอบแค่นั้นเองอ่ะเรียนถ้าโจทย์ของครูเป็นแบบนี้ล่ะ เศษแปดอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครูเขียนในรูปเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยหรือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะคะหรือตอบแบบสวยๆให้เขาก็คือ ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมคะนี่ นักเรียนไม่ยากนะคะโอเค อ่ะต่อไปอ่ะหมดแล้วนะคะต่อไปเป็นการสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะในรูปของการเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นร้อยละนะคะการเขียนทศนิยมในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะหรือทศนิยมสองตำแหน่งเนี่ยเราเขียนในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะคะทั้งทศนิยมแปลงเป็นร้อยละนักเรียนต้องทำให้เป็นเศษส่วนก่อนใช่ไหมคะนะ ศูนย์จุดหก ก็จะเท่ากับเศษหกสิบส่วนหนึ่งร้อยเห็นไหมต้องทำเป็นเศษส่วนก่อนก็จะเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเราแปลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นทศนิยมมันก็จะเท่ากับ หกสิบส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ หรือ ศูนย์จุดหก แค่นั้นเองเห็นไหม มันจะเจอกึ่งกลางที่เหมือนกันคือทำให้เป็นเศษส่วนก่อน ทั้งทศนิยมกับร้อยละหรือร้อยละแปลงย้อนกลับมาเป็นทศนิยมนะคะ แค่นั้นเองเนาะอ่ะต่อไปการบ้านของเรานะคะ ก็คือแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้า ยี่สิบแปด ถึงหน้า สามสิบสอง เลยนะคะอ่ะแต่ในคลิปเนี่ยครูปูเฉลยหน้า ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ใช่ไหมคะ แต่ว่าในหน้า สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เนี่ยให้ทำเองนะคะ ไม่ยากก็คือเป็นการเปลี่ยนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปของทศนิยมแค่นั้นเองนะคะ แต่ไม่ต้องส่งนะคะ ครูจะเฉลยในคลิปวันจันทร์และให้เรียนตรวจตามทีละบรรทัดเลยนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอจบในเรื่องของอ่าเราใช้เวลาตั้ง สาม วันเลยนะคะ ในการสอนเรื่องของการอ่านร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเรียนเข้าใจตรงนี้เนี่ยเรื่องถัดไปจะเริ่มง่ายแล้วเราจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่เอาไปใช้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเรื่องของกำไรขาดทุนหรือหาราคาขายพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้เราก็จะเจอกันในสัปดาห์หน้าเนาะสำหรับวันนี้ see you again next week เด้อ บ๊ายบาย.